สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีแวะมาทานอาหารนะคะ Food Center นะคะที่ตึกโบ๊เบ๊ทาวเวอร์อยู่ชั้น 6 ค่ะ
ร้านกระเพาะปลานะคะ ก็จะมีผัดหมี่ซั่วฮ่องกงคืออร่อยมาก สมัยก่อนนะคะ ตรงนี้คนจะเยอะมากเลย เพราะว่าเป็นศูนย์อาหาร อันนี้ปิดไปเยอะเลย ปิดไปตลอดเกือบทั้งแถบเลยนะคะ ก็อาหารอร่อยอยู่นะ ผัดหมี่ฮ่องกงคืออร่อยมาก รอคิวนานมาก นี่รู้สึกจะครึ่งชั่วโมงแล้วอะที่รอ นี่ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นขายของนะคะ ก็จะเป็นว่างๆ โซนว่างๆ จะเป็นแบบนี้เลย สมัยก่อนนี่เวลามากินทีนี่ต้องแบบว่าเข้ามาถึงข้างในนี้เลยนะคะ ถึงจะมีที่นั่ง เพราะคนเยอะมากนะคะ นี่ ตอนนี้ตรงนี้ก็จะมีเคอรี่มาเปิด อยู่วังเวงวิเวกวงเวงเนาะ ห้องน้ำก็จะอยู่ทางนี้ เคอรี่นะคะ จะอยู่ชั้นบน ชั้น6เลย ชั้นศูนย์อาหาร ประมาณนี้นะคะมาเดินดูในนี้นิดนึงนะคะ ระหว่างที่เรารอผัดหมี่ฮ่องกง นี่ก็จะมีขายหลายๆอย่างเลย หลายอย่างที่นี่ก็คือเสื้อผ้านะคะ บอเบ นี่ก็จะเป็นพวกกางเกงมีกระเป๋าด้วยนะคะ เยอะเลย แล้วพวกอุปกรณ์ขายผ้าก็มีนะคะ ถุงพลาสติก ไม่ได้รับหิ้วนะคะ แต่ว่ามาถ่ายให้ดูว่าปัจจุบัน เป็นยังไงนะคะ ก็จะมาทะลุอีกโซนหนึ่ง ตรงนู้นก็จะเป็นร้านวอฟเฟิลนะ อร่อยมากเลยชิ้นละ10 บาท เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว ร้านวอฟเฟิลนะคะ อร่อยมาก ผัดหมี่ฮ่องกงของเราอีกดีกว่านะคะ <laughs> ซึ่งรอนานมาก ถ้าชอบ คลิปนี้ ถ้าชอบคลิปแนวแบบนี้ กดไลค์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ จริงๆอ่ะบีไปนู่นไปนี่เยอะนะ แต่บางทีไม่ได้ถ่าย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ